สวัสดีครับพี่ต้น เป็นไงบ้างครับพี่
อ่ะ
โอเคใช่ไหมครับ
โอเคโอเค
นี่ วันนี้เซ็กซี่หน่อยนะคะพี่ต้น
โอ้โห
มันเป็นซีนที่แบบพระเอกจะต้องแบบวิ่งลุยไฟอะนะ
ได้ได้ได้
นี่จะให้พี่ต้นเปลี่ยนเสื้อก่อนหรือว่าแต่งแผลก่อน
เปลี่ยนก่อน
โอเคพี่ต้นเปลี่ยนเสื้อเลยค่ะ
มาแล้วค่ะพี่ซันนี่ เรียกพวกหนูมาด่วน มีธุระอะไรเหรอคะ
เจ๊นี่มันขาดมากเลยนะเนี่ย
เออผม พี่ตั้งใจให้เค้กมาแต่งหน้าเอ็กซ์ต้าแต่ว่าวันนี้ช่างที่แต่งหน้าพี่ต้นเขา ตกมอไซค์อ่ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาล อ่าวันนี้ไม่มีใครว่างแล้วด้วยอ่ะก็เหลือแต่เค้ก พี่ต้นเค้ก โอเคใช่ไหมครับ
โอเคดิ เอาเลยไหมล่ะได้พร้อม
หัวใจจะวาย คิดว่าต้องตกงานแล้ว
ต้องขอบคุณพี่ซันนี่มากเลยนะคะ รักที่สุดเลย
เป็นไงบ้างครับ ผมคิดไปแล้วว่าคนอย่างอาต้นน่ะ ไม่ยอมให้เสียงานหรอก
โอ้ย นี่ เราเปิดโอกาสให้สองคนนั้นเนี่ยเขาแบบได้คุยกันแล้วอะ ความพยายามของเราจะไม่เสียเปล่าใช่ไหมอะ
ต้องไม่เสียเปล่าค่ะ
ผู้กำกับเขาบอกว่าอยากให้แผลมัน
คุยกับผู้กำกับมาแล้วค่ะ
รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่เสียงมันดังอ่ะ พี่ต้องการสมาธิในการอ่านบท อ่ะนี่
พี่ดีเดย์ นึกว่าจะไม่โทรมาซะแล้ว เค้กอยู่กองค่ะ อุ้ยอยากกินมาเลยค่ะ เดี๋ยวเค้กทำแผลเสร็จตอนเที่ยงก็ว่างเลย กินตอนเที่ยงได้ค่ะ งั้นรีบมานะคะไว้เจอกันค่ะ
เวลาทำงาน โทรศัพท์กันอยู่ได้ เด็กสมัยนี้นะ
พี่ต้นคะซีนต่อไปจะเป็นตอน
อ่าจ้า
11 ฉาก 3 นะคะ ชุดคอนค่ะ
อืม
อันนี้บทเปิดให้แล้วค่ะ หนูขอตัวไปดูนางเอกก่อนนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ อ้าวอุ้ยขอบคุณครับ
วันนี้ผมไม่ได้มาถ่ายภาพนิ่งนะครับ ผมมารับเค้กไปกินข้าว
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ